เป็นแมวที่โชคดีมากเลยนะเนี่ย รู้ไหม มีอาหารให้กิน มีโอเฟตริก เกิดมาเป็นแมวสัตว์เดรัจฉานเนี่ยต้องมีคนเลี้ยงแบบนี้นะ เออ เอาเอาเอาจะไปจะไปไหน จะไปไหน จะไปไหน เออเอาไปไปไปโอเค
แย้แย้
วันเดอร์วันเดอร์โอ้โห
แย้เนี่ยอยู่บ้านออยตลอด
วันเดอร์วันเดอร์อืมขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปข้างบนเลย ขึ้นข้างบนอ่าขึ้นข้างบน โอ้ วันเดอร์อืมเยี่ยมมากวันเดอร์ถึงแล้วส้วมส้วมส้วมไปเอาส้วมไปเอาส้วม โอ้โห คุณชายคุณชายวันเดอร์ คุณชายวันเดอร์โอ้โหนี่ โอ้ยไปเที่ยวไปเที่ยว ไปเที่ยวไปเที่ยว ไปเที่ยวคุณชายวันเดอร์ชอบเที่ยว ไปเที่ยวไป
เอาส้วมมาแล้ว
ไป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 เที่ยวไป ส้วมมาแล้วส้วมมาแล้วอืม ข้างหลังก็ แหกปากไวๆหน่อยนะเว้ยรู้ไหม จะได้เอาส้วมติดมาด้วยเราหรือเราผิดเองวะที่ไม่เอาส้วมมา ไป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  มองอะไรครับวันเดอร์ครับมองอะไรครับ มองอะไรครับ